ครับผมมาพูดคุยในส่วนควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับนัดสุดท้ายของเลกแรกในคู่ระหว่างพัทยายูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้กับ SCG เมืองทองไป 0-4 เกมนี้เมืองทองเหลือ
ครับ
10 คนตั้งแต่ช่วง 10 นาทีแรก
โอ้โห ก็เป็นสกอร์ที่ผิดคาดมาก
ครับผม
เพราะว่า ตอนแรกเกมมันค่อนข้างที่จะสูสีแล้วพอเกิดใบแดง
ครับ
ทางด้านของแนวรับของเมืองทองเนี่ย
อดิศรพรหมรัก
โดนใบแดงจากเหตุการณ์ที่ไป ชักศอกแล้วก็เกมนี้ใช้
ครับผม
VAR ผู้ตัดสินเห็นก็เลยควักใบแดงเลยนะครับ
ครับ
แต่สกอร์ที่ออกมาเนี่ยเป็นเมืองทองยิงถึง 4-0 ถ้าเกิดใครที่ดูไฮไลท์นะ
ครับ
แต่ละลูกของเมืองทองที่ได้เนี่ย ต้องบอกว่าโกของพัทยาเนี่ย
หมดสิทธิ์
มันแทบจะหมดสิทธิ์จริงๆนะครับ
และซ้ายของแต่ละคนซ้ายสนุการซ้ายแรกมันสั่นๆสายๆ
โอ้โห สนุการยิงก่อนให้เมืองทองนะครับ ยิงเรียกว่าบอลตกแล้วก็ยิงนอกกรอบวอลเล่
แล้วก็จ้าจ้าจอจอ
จ้าจ้าจากลูกจังหวะ set piece ยิงจ่อๆนะครับ แล้วก็
แล้วก็เฮเบอร์ตี้
โดยเฉพาะ 2 ลูกของเฮเบอร์ตี้เนี่ย
หลบไป5คนก่อนยิงด้วยซ้าย
มีจังหวะเขาลากเลี้ยง แบบเหมือน ลิโอเนลเมสซี่อ่ะเพราะว่า หลายคน จะเห็นว่าการท่าดีใจของเขาเนี่ย
ครับ
สายสดอาจจะไม่ถ่ายให้เห็นทั้งหมด แต่ว่า
ครับ
เขาถอดเสื้อแล้วก็ทำท่าชูเสื้อเหมือนลิโอเนลเมสซี่ที่เคยทำนะครับ
กำลังมั่นใจแล้วก็ลูกสุดท้ายก็ยิงเต็มข้อด้วยเท้าซ้ายเรียกว่าตอนนี้ฟอร์มของเมืองทองเริ่มกลับมาแล้ว
โอ้โห ครับ ก็ ทีมดีขึ้นจากการใช้โค้ชใหม่นะครับ
ครับ
เคอร์ซิตก็ตั้งแต่แพ้บุรีรัมย์มา 0-4 ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เมืองทองเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ครับ มี 30 คะแนนนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะที่พัทยาเริ่มจะ
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 15 มี 20 แต้มนะครับ
แล้วก็
แล้วก็เมื่อวานนี้มีประเด็นหลังเกม
คือแฟนบอลเนี่ยเริ่มประท้วง
ครับ ก็มีมาสอบถามว่าทำไมช่วงหลังฟอร์มอาจจะไม่ดีนะครับ
การทำทีมของโค้ชอั๋นแล้ว ครับผม
อันนี้เป็นการบ้าน
ครับ
ของโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพนะครับ ในช่วงเลก 2 ว่าจะพาทีมเนี่ยที่โชว์ฟอร์มไม่ดีในช่วงต้นเลกแรกเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ
ครับ